สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านตกแต่งภายในรถ นิสสันอเมร่าปี 2021 ครับ ลูกค้าเลือกแนวคิตตี้ครับ หนังสีชมพูครีมขาวครับ เย็บสไตล์แนวออก VIP ครับ อันนี้มีหุ้มเบาะหน้าหลัง หุ้มแผงประตู4บาน แล้วก็หุ้มพวงมาลัยครับ ก็ปูพื้น ลาย VIP ครับ นี่นะฮะ แผงประตูเอามาด้านหลัง สวยสดชื่น ถูกใจสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็หลังคา VIP ติดไฟด้วย สนใจแนวประมาณนี้ครับ ติดต่อก็ได้ครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะ สวิตช์เปิดไฟครับ ปึ๊บ อันนี้ผมต่อแบบสวิตช์แยกนะครับ ต่อจาก แบตโดยตรง มีฟิว ระบบตัดด้วยนะฮะ ปลอดภัยในการใช้งาน ถ้าสวยก็กด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย พื้น ผลงานครับ เจ้าของร้านเย็บเองครับที่นี่ครับ ขออนุญาตลูกค้าครับรีวิวรถเลย เหลือคอนโซลหน้าลูกค้าไม่ได้หุ้ม <coughs> รถยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ฝั่งซ้ายครับ สวยๆเนียนๆไปเลยครับ ติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับแหลมฉบังเบาะแหลมฉบังครับเบาะแหลมฉบังเข้าไปดู ผลงานมีเยอะอยู่นะครับ สาระมั่งไร้สาระบ้างก็ ไม่ใช่มืออาชีพครับ ในเรื่องทำ YouTube แต่ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย พูดก็ไม่ค่อยเก่งด้วยครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ 0898999147 เรื่องภายในรถครับ ไว้ใจผม ที่นี่ประสบการณ์จะ 20 ปีแล้ว นี่นะครับ รถนิสสัน มิราป้ายแดงสวย เจ้าของรถก็สวย เจอแบบนี้ไปสุดปังเลยครับ จะถ่ายให้ดู ตะเข็บ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนเสร็จนะครับ จบนะครับ ปกติก็จะหุ้มคอนโซลตรงนี้ด้วย แต่ลูกค้าไม่เอาสีชมพู ขอบคุณมากครับ